หยุนเหมิงเกอ แม้จะได้ความช่วยเหลือจากท่านแม่ แต่การใช้พลังวิญญาณยังมากเกินไป หากเป็นเช่นนี้ต่อไป อย่าได้วอกแวก รักษาค่ายกลเอาไว้ให้มั่น เดี๋ยวข้าจะช่วยถ่ายพลังวิญญาณช่วยเจ้าเอง ค่ายกลขนาดใหญ่นี้สร้างมาจากพลังกลับชาติมาเกิดใหม่จากต้นกำเนิดของอาจารย์ของเจ้า หากเกิดเรื่องไม่คาดฝัน ค่ายกลหยุดเวลาของเจ้าคือการป้องกันด่านสุดท้าย ข้าจะรักษาค่ายกลเอาไว้ให้ได้อย่างแน่นอน พี่วูเหลียง มีเรื่องอะไร ตามคำชี้แนะของท่าน พี่ฉีเหลียง พี่เทียนถง พี่เทียนซู และพี่เสวียได้นำส่วนหนึ่งของสัตว์อสูรต่อสู้และอาวุธวิญญาณออกไปแล้ว และตอนนี้กำลังคุ้มกันรอบดินแดนลับอยู่ ส่วนที่เหลือต่างถูกเลือกกลับ ส่วนที่เหลือต่างถูกเลือกกลับมาที่โลกใบเล็กและอยู่ในสถานะเตรียมพร้อม เจ้าไปที่เขาจันทรากว้างว่าง เจ้าไปที่เขาจันทรากลางว่างเปล่าและบอกคนคนนั้นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทางฝั่งเราให้เขาฟัง เสี่ยวเหยา เทียนซุน ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะรีบกลับ ข้าจะรีบไปจัดการให้ทันที ภาพลวงตาของการเกิดใหม่ นี่คือพื้นที่รกร้างห่างไกลที่สุดทางใต้อาณาจักรฉางกู เป็นสถานที่ที่เหล่าโจรและผู้กระทำผิดถูกเนรเทศออกจากอาณาจักรต่างๆ โจรโจรจำนวนมากได้รับคำสั่ง ได้รับสั่งสอนที่นี่และผู้ฝึกตนชั่วร้ายก็เพิ่มขึ้นจำนวนมากขึ้นเช่นกัน นักพจน์เต่าตัวน้อยอย่างเจ้าไม่มีพลังวิญญาณเลย แต่โชคดีที่เจ้าพบกับข้าคนนี้ ไม่เช่นนั้นไม่ต้องพูดถึงกลุ่มโจรเลย แม้กระทั่งสัตว์อสูรก็ยังสามารถฆ่าเจ้าได้ เป็นเช่นนั้น นี่คือการพบเจอกับข้าในความทรงจำของชงฮั่วอย่างนั้นหรือ ร่างกายนี้ไม่มีเส้นลมปราณซึ่งหมายความว่ายังไม่สามารถฝึกปรือได้ ข้าไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนในโลกฉางกูเรียกข้าว่าคนไร้ประโยชน์ เพื่อที่จะสร้างการมีอยู่ของชงฮั่วขึ้นมาใหม่ การอยู่รอดของโลกนี้คือกุญแจสำคัญ การแทรกแซงอย่างหุนหันอาจจะส่งผลกระทบตรงกันข้ามไม่ใช่เรื่องดี เช่นนั้นก็มาเฝ้าติดตามการพัฒนาความทรงจำของนางในตอนนี้ และรอดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร นี่เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ เจ้าไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เมื่อครู่แล้ว อีกเรื่องเจ้ายังไม่บอกนามของเจ้ากับข้าเลย ข้าแซ่เฉิน นามว่าเย่ เฉินเย่ อืม หลังจากนี้ข้าจะเรียกเจ้าว่าอาเย่ เป็นอย่างไร เจ้ากำลังทำอะไร ยิ้มมาสิ ยิ้มให้ข้าหน่อย ใช่แล้ว เจ้ามีใบหน้าที่ดี เจ้าไม่จำเป็นต้องทำหน้าตาเศร้าหมองตลอด ข้าพูดว่าอาเย ตอนที่ข้าบอกเจ้าว่าข้ามีนามว่าฉงฮัว เจ้าก็ไม่ได้ตอบข้าเลย เจ้าไม่รู้หรอว่าข้า เจ้าไม่รู้จักข้าจริงๆหรือ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบกับแม่นางฉงฮัว ทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้ารู้จักเจ้า ดูเหมือนว่าสำนักของเจ้าจะถูกซ่อนจากโลกภายนอกมานาน แต่ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการกล่าวถึงมัน ข้าจะไม่บังคับเจ้า สำนักของข้าไม่ถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโลกและความคุ้นเคยระหว่างเจ้ากับข้าหรือ ในเมื่อเจ้าเป็นข้ารับใช้ของข้า การอธิบายอย่างชัดเจนมันจะดีกว่า ในโลกฉางกู่ข้าเป็นที่รู้จักดี งั้นหรือ ตระกูลของข้าเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายของจักรพรรดิเหยียนแห่งอาณาจักรเซินโจวในยุคบรรพกาล และบิดาของข้าเป็นเจ้าเมืองหยางเหยียน ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเซียนผู้ทรงพลังในโลกยุคโบราณ และข้าเป็นคนที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดในตระกูลที่ใกล้ชิดกับจักรพรรดิเหยียนในตอนนั้น ปัจจุบันข้าอยู่ในอันดับสองในรายชื่อคนรุ่นใหม่ในยุคโบราณ และข้าเป็นสตรีเพียงคนเดียวในอันดับรายชื่อ ข้าทะลวงมาถึงขอบเขตสวรรค์ก่อนอายุสิบสี่ และอีกเพียงก้าวเดียวข้าจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์มนุษย์ได้แล้วเจ้าเข้าใจไหม อายุยี่สิบสี่ ขอบเขตแดนสวรรค์ ไม่สิ ป-ปฏิกิริยาของเจ้านี่มันอะไรกัน ข้ากำลังสรรเสริญเจ้าอยู่ เออ ในเมื่อสถานะของเจ้ามีเกียรติมาก เหตุใดเจ้าถึงมาปรากฏตัวในสถานที่ที่โกลาหลเช่นนี้ เรื่องนั้น มันถูกจัดเตรียมโดยบิดาของข้า จักรพรรดิอีกสองคนของโลกฉางกู จักรพรรดิเย่ชา และก็และจักรพรรดิจู้เหมิน ได้ส่งทูตมาตามหาท่านพ่อเมื่อสองปีก่อน จากนั้นท่านพ่อก็ส่งข้ามาที่นี่เพื่อฝึกปรือ เขาไม่ได้บอกเหตุผลสำคัญกับข้า เขาเพียงขอให้ข้าทะลวงเข้าสู่ขอบเขตแดนสวรรค์และมนุษย์ก่อนกลับไป แม้ว่าบิดาของข้าและพี่ชายอีกสองคนจะไม่ได้พูดอะไร แต่ข้าเดาได้ว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ในยุคโบราณ โลกกำลังวุ่นวายและบิดาของข้าต้องการให้ข้าเติบโตเร็วขึ้น ไม่ต้องกังวล ข้าจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ได้ภายในครึ่งปี และข้าจะพาเจ้ากลับไปพร้อมกับข้าเมื่อถึงเวลา การปฏิบัติต่อข้ารับใช้ในครอบครัวของข้ามีชื่อเสียงโด่งดังในยุคโบราณ ตราบใดที่เจ้าเป็น ตราบใดที่เจ้ารับใช้ข้าอย่างดี เจ้าจะไม่ถูกปฏิบัติอย่างเลวร้าย ข้าขอคิดดูก่อน เป็นนาง ผู้ฝึกตนสตรีผมแดงขอบเขตแดนสวรรค์ไม่ผิดแน่ ก่อนหน้านี้ข้ามีเรื่องอยากจะบอกเจ้าว่าทำไมข้าไม่รู้สึกถึงพลังวิญญาณในตัวเจ้าเลย เจ้าฝึกปรือเคล็ดวิชาลับแบบใดเพื่อซ่อนการฝึกปรือของเจ้า ร่างกายของข้าไม่มีเส้นลมปราณสำหรับการขับพลังวิญญาณ ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถฝึกปรือได้เหมือนผู้ฝึกตนทั่วไป ไม่มีเส้นลมปราณ ไม่มีเส้นลมปราณตั้งแต่กำเนิด ไม่เป็นไร ข้าจะให้ท่านพ่อตรวจดูให้ หลังจากที่ข้ากลับไปที่เมืองหยางเหยียน ท่านพ่อน่าจะพอมีทีอยู่บ้าง ไม่ต้องกังวล ข้าเป็นสตรีข้าเป็นสตรีที่รักษาคำพูด ข้าบอกว่าจะรับเจ้า เป็นข้ารับใช้ แม้ว่าเจ้าจะมีปัญหาด้านเส้นลมปราณที่แก้ไขไม่ได้ ข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเอง แม้ว่าข้าจะไม่สามารถฝึกปืนตามปกติได้ แต่ข้ายังรู้เรื่องเคล็ดวิชาต่อสู้อยู่บ้าง และการรับรู้ของข้าก็ดีกว่าคนทั่วไป ข้าไม่ไร้ที่พึ่งอย่างที่เจ้าคิด จริงหรือ เช่นนั้นแสดงให้ข้าดูหน่อยสิ เจ้าโง่ รางวัลเขียนมาว่าให้จับกลับไปทั้งเป็น ถ้าเหลือแต่แขนขามันก็ไร้ค่าสิ หยุดพูด กลิ่นอายของขอบเขตแดนสวรรค์มีอยู่สองคน ผู้ฝึกตนชั่วร้ายจากดินแดนรกร้าง เจ้าเป็นผู้ใดกัน ข้าจะเป็นใครหาได้สำคัญไม่ สิ่งที่สำคัญคือเรารู้จักเจ้าฉงฮัว บุตร บุตรีคนที่สามแห่งเมืองหยางเหยียน รู้ว่าข้าเป็นใคร แต่ยังกล้าลอบทำร้ายข้าอีก เจ้าพร้อมที่รับ เจ้าพร้อมที่รับมือกับโทสะของตระกูลของข้างั้นหรือ โทสะของตระกูล <laughs> เจ้ายังคงไม่รู้สิว่าเมืองหยางเหยียนถูกโจมตีเมื่อต้นเดือนก่อน บ้านที่สำคัญของเจ้า ได้ทำลาย ได้ทำลายเหลือเพียงผล ฝุ่นผงในกองเพลิงเท่านั้นแหละ